นักเสพเกลือ
มาวันนี้มากับ CC01 กล่องหายากแสน rare ที่หาโคตรจะยาก และคือกล่องพี่เขาแบบเล็กกว่าที่คิดนะ แบบบางมากอะเล็กกว่า BT เกือบครึ่งหนึ่งเลยมั้งเนี่ย โอ้ยกลั้นใจเลยไม่รู้จะแกะดีไหมหรือว่าจะเก็บไว้ก่อนดีไหนๆก็ไหนๆได้มาแล้วก็จะแกะเป็นบุญตาบุญชีวิตหน่อยที่ได้แกะมันอะ มากั้นใจแกะเลย ชวบจะว่าไปมันมีแค่10ซองป่ะในกล่องหนึ่งฟินไง บุญชีวิตได้เปิดสักหนึ่งกล่องหาไม่ได้อีกแล้วในชีวิตนี้ มาเลยประเดิม2ซองก่อนเลยซองแรกขอเด็ดเลยได้ไหมเปิดมาปุ๊บ ลุงบุญโชคว่ะ ลุงบุญโชคอยู่ในซีซีเหรอเพิ่งเคยเห็นการนี้เนี่ยไม่เคยเห็นในตามตลาดด้วย ซ่อมบำรุงประจำปี มาต่อไป เฮ้ยเฟชชี่จับกินซะเลยนี่ ต่อไป
อ้าวเฮ้ย
เฮ้ย พรไปสวนว่ะ พระเจ้าโอ้โห มาซองแรกก็เด็ดขนาดนี้ซองสองจะเด็ดขนาดไหนมานนทกนิ้วเพชรเฮ้ยเอ็นทีพาซ่าโอเค170 บาทปะเฮ้ยตำรวจไซเบอร์ไอไซบอกจ่าคอป จ่าแดงเดือดเทงเรนเจอร์และเอาแต่วันเนี้ยได้2อันเนี้ยก็คุ้มแล้วอ่ะเจ๋งจัด